วันนี้นะคะเราจะมาทำสเต็กกันใช้สเต็กอันนี้นะคะเฮ้ยดูดีมากอะ
อร่อยมาก พี่ใช้สูตรแบบง่ายๆที่เคยไปออกรายการของฟานมันบอกว่าให้เอาแค่พริกไทยดำกับเกลือแปะๆลงไป
เขาที่เราไม่เห็นทำแล้วมันไหม้นะ
มันก็ไหม้นิดนึงโอเคมันอยู่ได้มันไม่ได้แบบ
มันอยู่ได้
<laughs> มันไม่ได้แบบกินไม่ได้นี่ท่วมๆเลยแบบนี้เลยแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่ง
พริกไทยเยอะมากพี่เวง
ถูกแล้ว ระหว่างนี้เราก็จะรอมันสุกเสียดายแทนทุกคนจริงๆที่ไม่ได้กลิ่นแบบเราดีค่ะลุงหอมมากค่ะโอ้โหกลิ่นไปถึงนั่นเลยครับโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่ามันไหม้หรือยังนะครับว้าว ว้าว
เขาบอกว่าน้ำมันกระเด็นเข้าหน้าหนูแล้ว
คุณผู้ชม
ดูไหมนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ไหม้นั่นคือพริกไทยดำครับและเราจะค่อยๆเอามันลงไปด้วยนะครับทำไมมันหลุดอ่ะเนื้อ
ไม่จะหลบ อุ๊ยงั้นขอชิมไอ้ที่หลุดได้ปะ โอ้ อร่อยมาก
อร่อยมากเลยไม่เค็มไปพริกไทยกำลังหอมนี่ของตุ๊ก
อุ๊ยควัน โอ้ my god ดูน่ากินน่ารัก ทำไมพี่เหว่งต้องทำอย่างนี้
ให้ความร้อนมันเข้าไปตรงนี้
มีคนบอกเริ่มเหมือนแท่นบูชายัง
<laughs> ดูสิทุกคน
โอ้โอ้
มันยอดเยี่ยมมากอ่ะโอเคได้แล้วครับตุ๊กจะให้ลูกๆกินได้อันนี้ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะจบด้วยสเต็กจานนี้นะคะ